ประชุมเปรซิเดียมจะกินเวลาของงานรื่นเริงนั้นไม่กี่นาที แต่บรรณาการแด่พระแม่เจ้านี้จะทำให้งานนั้นสำเร็จผลเพิ่มพูนเกินค่า พระราชินีของพลมารีย์เป็นเหตุแห่งความยินดีของชาวเรา และพระนางจะโปรดให้งานนั้นเป็นความผาสุกพิเศษของเรา ควรแทรกคำปราศรัยสั้นๆเกี่ยวกับพลมารีย์อย่างน้อยสักหนึ่งบท นอกจากทุกคนจะได้เรียนรู้เรื่องคณะมากขึ้นแล้ว ยังช่วยทำให้เข้าใจพลมารีย์ดีขึ้น วัตถุประสงค์ของคณะพลมารีย์คือ เพื่อเอาพระสิริมงคลของพระเป็นเจ้าทางความศักดิ์สิทธิ์ของสมาชิก ซึ่งพัฒนาด้วยการภาวนาและร่วมมือทำงานอย่างแข็งขัน ภายใต้การนำของพระศาสนจักร จิตตารมณ์ของคณะพลมารีย์คือจิตตารมณ์ของพระนางมารีเอง โดยเฉพาะพลมารีย์มุ่งเจริญรอยตามพระนาง ในเรื่องของการถ่อมองค์อย่างลึกซึ้ง ในความนบนอบเชื่อฟังสมบูรณ์แบบ ในความอ่อนหวานเยี่ยงเทวดา ในการสวดภาวนาเป็นนิจ ในการทรมานกายเสมอ ในความบริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อย ในความอดทนอย่างวีรชน ในความชาญฉลาดจากเบื้องบน ในความรักพระเป็นเจ้าอย่างไม่เห็นแก่ตัว และเหนืออื่นใด ในความเชื่อของพระนาง อันเป็นคุณธรรมที่มีล้นเหลือเฉพาะพระนางแต่ผู้เดียว หาผู้ใดเสมอเหมือนมิได้ ในท่ามกลางมวลมนุษย์ พระแม่แต่ผู้เดียวบริสุทธิ์และเข้มแข็ง ในความเชื่อและจิตตารมณ์ พอที่จะเป็นเอวาคนใหม่ พร้อมกับอาดัมคนใหม่ เพื่อกอบกู้มนุษยชาติที่พินาศไปแล้ว คำภาวนาของพระแม่เปี่ยมไปด้วยพระจิตเจ้า ชักนำพระเยซูเจ้ามาสู่โลก และเมื่อถึงเวลาถวายบูชา พระแม่ก็ยินดีพลีพระชุมพาน้อยให้สำเร็จตามพระภารกิจจนสิ้นพระชนม์บนเนินกาลวาริโอ พระแม่พระแม่ร่วมทนทุกข์ทรมานจนแทบจะอาสัญไปพร้อมกับพระบุตร เพียงแต่ยังต้องอยู่ในโลกต่อไป เพื่อดูแลพระศาสนจักรที่เพิ่งเกิด พระแม่จึงเป็นผู้ช่วยที่แยกมิได้จากพระบุตร จนกระทั่งการไถ่บาปสำเร็จ บัดนี้พระแม่ยังใกล้ชิดกับพระบุตร และยังจำเป็นสำหรับพระบุตรในการแจกจ่ายพระราชทาน ความเป็นมารดาของพระพระแม่แผ่ไปยังทุกคนที่พระบุตร สิ้นพระชนม์ไถ่กู้เขา พระแม่เป็นมารดาของมนุษยชาติ เช่นเดียวกับที่เป็นมารดาของพระบุตร เพราะเราก็อยู่ในพระบุตร แต่ละวิญญาณฝากไว้ในความ สรวล พากเพียรของพระแม่ จนกระทั่งวาระสุดท้ายที่พระแม่จะบันดาลให้บังเกิดชีวิตนิรันดร์ เนื่องจากพระเป็นเจ้าทรงพระพระทัยให้แผนการความรอดสำเร็จ โดยให้พระแม่เป็นอุปกรณ์ทุกส่วนในแผนการนั้น พระองค์จึงพอพระทัยให้พระแม่รวมอยู่ในภารกิจของลูกทุกคน ลูกทุกคนซาบซึ้งในสิ่งที่พระแม่ได้กระทำ และตอบสนองพระคุณทั้งนี้ โดยเหมาะสมด้วยความเชื่อความรักและบริการของลูก เมื่อได้ประกาศยืนยันพระเมตตาล้นเหลือของพระแม่ต่อ